ใน Giffarine ครับเราสร้างให้ท่านเป็นเจ้าของกิจการอย่างแน่นอนครับสินค้ามากมายถึง 2,000 รายการเกิดการบริโภคซ้ำอย่างต่อเนื่องลองนึกภาพดูสิครับว่าถ้าท่านเป็นเจ้าของกิจการที่มีสินค้าถึง 2,000 รายการธุรกิจจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนคุณวิชิตบุญเพ็งจะมาบอกเราครับว่าธุรกิจนั้นสร้างได้จริงจากการดำเนินธุรกิจ Giffarine เชิญติดตามชมได้เลยครับ
ข้อที่2ครับ ส่งน้องเรียนให้จบปริญญาตรีให้ได้ และจะต้องมีรถยนต์ ท่านครับใครขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บ้างในห้องนี้มีไหมครับขอมือหน่อยครับ ยกมือสูงครับมอเตอร์ไซค์ อ่ะปรบมือให้คนขี่มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเร็ว หน้าฝนใช่ไหมช่วงนี้ใช่ไหมครับ หนาวไหม ฝนตกใส่ตัวเราหนาวไหมครับ ฝนตกใส่หน้าเจ็บไหม เจ็บใจมากกว่าไหม กรุงเทพรถเยอะไหมครับ วิชิตขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะเอ๊ะรถมันเยอะจังเลยทำไมไม่เป็นรถของเราสักคันนะ รถติดไฟแดงแอบ จอดข้างมอเตอร์ไซค์ครับ คนขับรถยนต์สวยๆมองคนในกระจกดูซิหน้าตาคนขับเป็นยังไง พอมองที่กระจกเอ้ยบางคนเราหล่อกว่าอีก เราหนุ่มกว่าอีกท่านครับผมคิดอย่างนั้นจริงๆผมฝังใจมากเลยไปอยู่ในเมือง พอเริ่มต้นธุรกิจ Giffarine ผมฝันอยากมีรถยนต์ และผมฝันอยากจะมีบ้าน นะครับในเมืองให้ได้นะครับเป้าหมายใน Giffarine ผมอยากท่องเที่ยวต่างประเทศ บ้านผมพิษณุโลกครับฝรั่งเยอะมาก มาเที่ยวสุโขทัยบ้างละพิโลกบ้างละ นะครับพอมาทำ Giffarine เขาบอกมีการแข่งขันท่องเที่ยวต่างประเทศตั้งเป้าเลยครับจะต้องเที่ยวรอบโลกให้ได้ และสิ่งสำคัญครับ ข้อสุดท้ายนี่สำคัญจริงๆนะครับเป้าหมายที่ผมเลือก Giffarine แล้วผมก็ตั้งเป้าอย่างชัดเจนเลย ตั้งแต่วันแรกที่ทำ Giffarine ถึงวันนี้ท่านรู้ไหมผมทำข้อ5อยู่ครับ ผมทำข้อ5ของผมอยู่นะครับ ผมมองเห็นโอกาสความ มั่นคงของครอบครัวผม ตระกูลผม ญาติพี่น้องผม เพื่อนๆลูกทีมผมที่มาทำงานด้วยกันรวมถึง sideline ทั้งหมดนี้ด้วยถ้าคุณจับมือผมนะเดินไปกับ Giffarine นะนี่คือโอกาสที่เราจะมีความมั่นคงในชีวิต ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเราจะลำบากชั่วคราวแต่จะสบายชั่วโคตรจริงไหมครับ ปรบมือหน่อยครับ ระบบโครงสร้างของ Giffarine ที่สร้างมานะครับทุกท่านท่านต้องดูด้วยสติของท่านนะครับ บริษัททำไว้ดีมาก ผมมองเห็นแบรนด์ที่อยู่เป็นร้อยๆปีนะครับอย่างเช่นเครื่องสำอางก็ชิชิโดที่ญี่ปุ่นใช่ไหม Giffarine เนี่ยผมมองไปอย่างนั้นจริงๆดังนั้นบริษัทเขาพร้อมอยู่แล้วตัวเราล่ะ ผมเริ่มต้น Giffarine วันนี้ผมเป็น Diamond Grand Paradise เป็นเพราะตำแหน่งต้องเป็น เป็นเพราะต้องเอาคอมมิชชั่นเป็นเพราะจะได้บอกลูกทีมว่ามันไม่ยากจริงไหมแต่การทำงานผมไม่หยุดนะครับ เป้าหมายผมไม่ใช่ Diamond ครับ เป้าหมายผมมันไกลกว่าผมต้องสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่าผมฝันถึงในอนาคตถ้าเรานะครับมีเครือข่ายของเราที่ Giffarine เก็บมาให้ทุกโอกาสคนทั้งโลกล่ะครับจริงไหมครับ ตรงนั้นมากกว่าทุกนะครับนี่คือเป้าหมายใน Giffarine นะครับวันนี้ผมมาพูด4ข้อนะจบไป2ข้อแล้วครับจะไปแล้วนะครับ มาไวไปไวไหม ทันใจครับไม่ต้องกลัวนะครับตัวนี้นั่นเลยครับ ทำไมต้อง Giffarine ตอบไปเลยครับเพราะว่าวันนี้ Giffarine ตอบโจทย์เป้าหมายของผมทั้งหมดได้ครับ ทุกท่านในห้องนี้มีใครยังคลางแคลง ใจอยู่ไหมครับว่าทำไมต้องทำ Giffarine ท่านลองตั้งโจทย์ของตัวเองครับว่าท่านมีเป้าหมายอะไรกลับมาดู Giffarine สิเขาตอบโจทย์ของท่าน เรื่องของเป้าหมายของท่านได้ไหมไม่ต้องถามคนอื่นครับถามใครครับ เพราะเป้าหมายเป็นของใครครับ ของเรา เวลาเงินในกระเป๋ามันไม่มีสักบาทมันเงินใครครับ คนอื่นช่วยได้ไหม แล้วทำไมต้องถามคนอื่นครับ ใช่ไหมครับ ไม่ต้องถามข้างบ้านนะครับ พี่ๆทำ Giffarine ดีหรือเปล่าไม่ต้องถามครับโอเคไหมครับถามใครครับ ตัวเราเองครับ ที่ผมเลือก Giffarine เพราะวันนี้ต้องยอมรับว่า Giffarine เป็นบริษัทแม่ ที่มีวิสัยทัศน์จริงๆสร้างธุรกิจโดยวิสัยทัศน์มีคณะผู้บริหารที่แข็งแกร่งทำงานเป็นแบบอย่างให้พวกเราดูตลอดจริงไหมครับปรบมือคณะผู้บริหารทั้งหมดเลยครับ ครับ วันนี้ Giffarine ทำตลาดเชิงรุกมากมายถ้าท่านสังเกตนะครับ จนเราตามบริษัทไม่ทัน นะครับบริษัททำสิ่งเหล่านี้เพื่ออยู่เป็นร้อยๆปีผมแอบมองบริษัทตลอด นี่คือบริษัทของเราและตัวเลขหนึ่งที่วิชิตเอามาฝากทุกท่านในห้องนี้ ในฐานะเราทุกท่านกับผม เรา เป็นหุ้นส่วนกับ Giffarine ด้วยกันใช่ไหมครับ ผมมีตัวเลขหนึ่งมาฝากครับนี่คือกราฟจากหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง ผมเป็นคนคิดตัวเลขด้านล่างเองครับแล้วก็โพสต์เลยเพราะผมเป็นครูคณิตศาสตร์ ยอดจ่ายหารด้วยยอดขายหารด้วยยอดจ่ายสีน้ำเงินคือยอดขายของทุกบริษัทในประเทศไทย สีแดงคือยอดจ่ายคอมมิชชั่นให้กับนักธุรกิจ ท่านอยากรู้ว่าถ้าในแง่ทำไมต้องเลือกบริษัท Giffarine ถ้าท่านมองในแง่ของการจ่ายผลตอบแทนนะครับ ถ้าไม่ได้มองในแง่อื่น Giffarine จ่ายผลตอบแทนสูงที่สุดครับปรบมือให้ด้วยครับ เห็นไหมครับ บริษัทอื่นยอดขายเยอะแต่ยอดจ่ายน้อยกว่าเห็นไหมครับยอดจ่ายก็คือสิ่งที่บริษัทลูกคือทุกท่านนั่นแหละได้รับไป นะครับผมมองบริษัท Giffarine ว่ามีความมั่นคงและนะครับตอนนี้เติบโตทุกๆปีนะครับเราเติบโตทุกๆปีการที่มองกราฟ Giffarine เติบโตทุกปีหมายถึงอะไร อดีตที่ผ่านมาเป็นตัวบ่งชี้อนาคตที่จะมาถึงใช่หรือไม่ครับ ปี 2539 Giffarine มียอดขาย375ล้าน ปี 2549 ผ่านไป10ปียอดขายขึ้นมา 3,000 ล้านจาก300เป็น 3,000 ครับ วิชิตคิดต่อครับ ถ้าอีก10ปีล่ะ ถ้าโตเฉลี่ยประมาณ 10% เหมือนเดิมล่ะจาก 3,000 ปี อะไรครับอีก10ปีต้อง 30,000 ล้านจริงไหมครับ แล้ว 45.5 ปัจจุบัน 47% แล้วเม็ดเงินประมาณปีละ 15,000 ล้านวางต่อหน้าทุกท่านในห้องนี้นะครับ มันเป็นโอกาสของคนที่มองเห็นเท่านั้นครับมีใครสนใจจะมาหยิบเงินล้านเงิน10ล้านเงิน100ล้านที่ Giffarine บ้างครับ ขอมือหน่อยครับ ทั้งห้องเลยครับปรบมือให้หน่อยครับ มันเป็นโอกาสของคนที่มองเห็นเท่านั้นมีหลายคนปฏิเสธเงินล้านที่ Giffarine เพราะเขามองไม่เห็นครับ โอกาสที่ยิ่งใหญ่ของผมนั้น ได้รับการเปิดโอกาสจากอาจารย์ ซึ่งสอนผมมา ท่านเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาท่านบอกว่าวิชิตเธอมา Giffarine สิครูว่ามันดีนะ อาจารย์พูดแค่นี้ แล้วอาจารย์ก็เป็น Mercury ครับปัจจุบันนี้ อาจารย์รับมรดกมาแล้ว15ปีครับ จาก Diamond Grand Paradise ครับ เห็นไหม อาจารย์เพียรศักดิ์อาจารย์สายสวัสดิ์พัชจุพรเป็นคนที่ให้กำเนิดผมใน Giffarine ผมมีความ ปลื้มปิติมากที่ Giffarine มีมรดกให้กับอาจารย์ของผมครับ ถ้าไม่มีท่านพูดในวันนั้นประโยคเดียวชีวิตผมอาจจะไม่มีวันนี้ใช่ไหมครับ กรุณาหันไปยิ้มให้ upline ท่านด้วยนะครับ เร็วเร็วเร็วนะฮะขอบคุณมากนะ วันนี้หนีไม่ทันเนี่ย ว่าจะไม่มาแล้วดักอยู่นั่นแหละโทรชวน upline สำหรับผมนะนิยามของ upline upline คือผู้ยัดเยียดความสำเร็จให้เราปรบมือให้ upline ให้ด้วยครับ นะครับ แล้วคนที่เคียงบ่าเคียงไหล่ผมตลอดแน่นอนท่านคือ Crown Diamond Grand Paradise อย่างแน่นอนเพราะท่านเป็นคน non-stop เหมือนผมเลยคุณสมบุญคุณทันชนกแดงรอดครับ สุดยอดครับท่านนี้ ท่านเป็นคนที่คิดบวกทุกเรื่องพี่สมบูรณ์แดงรอดนะครับตรงนี้แล้วก็ทำงานกับผมตลอดทุกวันนี้เราทำงานด้วยกันนะครับ ท่านครับโอกาสใน Giffarine สำหรับตัวผม มันยิ่งใหญ่มาก โอกาส นะครับสำคัญสำหรับทุกชีวิตนะครับ ผมเป็นคนที่ขาดโอกาส แต่ผมได้รับโอกาสที่ดีจาก upline จากบริษัทผมจับโอกาสนั้นแน่นมากเลย และผมใช้โอกาสตรงนั้นสร้างชีวิตผมจนวันนี้ ผมมีโอกาสในมือผมพร้อมที่จะมอบโอกาสกับทุกคนที่ต้องการ ลูกชายคนโตผมก็ชื่อโอกาส ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยใช่ไหม นะผมชอบคำนี้มากเลย บางคนขยันนะแต่ขาดโอกาสก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้มารู้จัก Giffarine ใช่ไหมครับ ดังนั้นหน้าที่ของพวกเราคืออะไรครับจงมอบโอกาสให้กับทุกคน นะครับนะตรงนี้ครับใน Giffarine วันนี้โอกาสที่เราจะเป็นเจ้าของกิจการสร้างในสิ่งที่เราเป็นเจ้าของและเป็นเจ้าของในสิ่งที่เราสร้าง สินค้าทุกชิ้นที่เราใช้นั้นเป็นสินค้าที่ต้องบอกว่ามีคุณภาพและ Giffarine มีระบบสนับสนุน ที่ทำให้เราทำงานง่ายที่สุดใช่ไหมครับ โทษนะครับใครเคยมาฟังสัมมนา อย่างเงี้ยมีข้าวให้ด้วย มีเบรกให้ด้วยค่าบัตร100เคยไหมครับ อึ้งไหมเนี่ย ค่าข้าวก็ไม่พอให้ท่านแล้วครับใช่ไหม เนี่ย Giffarine เขาช่วยเราจริงๆดังนั้นเอาละเรื่องของเราบ้าง นะครับ ทุกท่าน how to แล้วครับข้อที่3ของผมวิธีการทำงาน นะครับทำอย่างไร นะครับมันเริ่มต้นจาก vision หรือวิสัยทัศน์ในการมอง Giffarine ก่อนนะครับ ตัวผมเริ่มต้น Giffarine จากความคิด ที่ผมเข้าใจแต่วันแรกว่าผมเป็นเจ้าของ Giffarine ผมเป็นเจ้าของบริษัทลูก มี Giffarine สกายไลน์ที่เป็นบริษัทแม่ บริษัทของผมชื่อว่าบริษัทวิชิต บุญเพ็ง Giffarine จำกัด บริษัทของท่านชื่ออะไรครับ ผมอยู่ใน Giffarine ในฐานะของเจ้าของห้างครับนี่คือวันแรกที่ผมเข้าใจเลย mission ภารกิจของผมครับผมทำอะไร มาดูกันนะครับ เมื่อกี้ ผมเป็นเจ้าของห้าง หน้าที่ผมคือทำหน้าที่เป็นเจ้าของห้างครับ100 กว่าสาขาเจ้าของห้างต้องทำอะไรบ้างล่ะ ท่านคิดออกไหม เจ้าของห้างก็ต้องทำหน้าที่ในการหาลูกค้าให้มากที่สุดใช่ไหมครับ หน้าที่ผมคือหาลูกค้า หรือว่า ผู้บริโภคให้มากที่สุด และ นะครับสร้างทีมหรือสร้างสาขาให้มากที่สุดครับ ผมไม่เคยทำอะไรนอกเหนือจากนี้เลยครับเพราะเรื่องยุ่งยุ่งยากยากบัญชีผลิตสินค้าการตลาดบริษัทแม่จัดการให้หมดเลยผมเป็นเจ้าของกิจการที่สบายใจที่สุดเลยครับจริงไหมครับ ผมไม่ต้องไปยุ่งเลยนั่นคือผมมั่นใจบริษัท ผมชัดเจนตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้นะผมไม่ยุ่งเรื่องบริษัทเลย ผมยุ่งเรื่องของผมครับ ว่าผมจะเอาคนไทยทั้งประเทศมาเป็น downline ผมยังไงผมไม่กลัวเซเว่นและโลตัสเลยเขาสู้ผมไม่ได้หรอกครับผมกะจะมี downline ทุกซอยครับ ต้นซอยกลางซอยปลายซอยไปเลยดีไหม เอาสิเขาสู้ผมได้เพราะสาขาคือสมาชิกใช่ไหมครับคนในซอยนั้นอยากได้ เจลอาบน้ำสักขวดนึงเนี่ยต้องมีคนผมในซอยนั้นนี่คือเป้าของผมนะครับ เพราะนั่นคือสาขาของเราใช่ไหมครับ ชัดเจนครับภารกิจวิชิต mission มีแค่2อย่างสร้างลูกค้าและสร้างสาขาคือทีมงานครับ นะผมทำงานแค่2อย่างนี่เองนะครับ แต่ท่านรู้ไหมครับ ประเด็นที่น่ากลัวที่สุด สำหรับทุกท่านในห้องนี้คืออะไรทราบไหมครับ หลายคน ไม่ไปไหนมาไหนหลายคนเดิน2ก้าว ถอย3ก้าวได้หลายคนเดินวนอยู่ปีหนึ่งเคยเป็นไหมเดินวนเดินวน นี่ก็ปีหนึ่งแล้วนะเราเป็นเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย ถ้ารู้ไหมมันเกิดขึ้นจากอะไร belief ครับผมเข้าใจอยู่เรื่องนึงว่าถ้าเราเชื่ออะไรสักอย่างนึงนะเราจะลงมือทำเราไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อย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 จริงๆนะ เพื่อนบอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวอะปากเราจะทันทีเลยอีร้านนี้สิใช่ไหมครับ เราเชื่อไหม เราเชื่อเราไปดูพี่มากพระโขนง มาจะไม่ดูแล้วนะดูมาหลายภาคแล้วว่าสงสารนางเอกอะมันเศร้าอะใช่ไหมตายแล้วก็ตายอีกจริงไหมนางเอกนะ ตายแล้วไม่ดูไม่ได้แล้วมัน200 ล้านไปแล้วไม่ดูเดี๋ยวตกยุคเดี๋ยว downline ถามไม่รู้ เรื่องไอ้มากไปดูครับ พอไปดูเสร็จปั๊บ downline ทุกคนต้องไปดูพี่มากครับ วิชิตโฆษณาทุกที่ที่ไปเลยเดี๋ยวท่านก็ต้องไปดูใช่ไหมใครดูไม่ทันไปซื้อซีดีเลยนะทุกวันนี้ทะลุพันล้านไปแล้วอะ คุณเห็นไหมว่านิสัยของเราเป็นนิสัยที่มันบอกต่ออยู่แล้วจริงไหม นะนั่นแหละครับผมก็มานั่งมองว่าถ้าเราต้องเชื่อก่อนแต่ผมก็จับประเด็นอย่างหนึ่งได้ว่าหลายคนเข้ามาใน Giffarine ยอมรับไหมครับเสียละสารภาพมาเสียโดยดี ควักหัวใจมาคุยกับผมเลยนะครับ ท่านเชื่อ Giffarine วันนี้ เต็มร้อยหรือเปล่าไม่ต้องตอบผมครับตอบตัวเองครับ ถ้าท่านเชื่อเต็มร้อย ท่านเดินไปไหนท่านก็ใช่ไหมครับกล้าที่จะใส่เสื้อ Giffarine กล้าถือถุง Giffarine ใช่ไหมครับเพื่อนถามไปไหนมา Giffarine ตอนนี้ทำอะไรอยู่ทำ Giffarine มีใครบ้างครับ อยู่ขายตรง อยู่บริษัทอะไรอะอ๋อของคนไทย ไม่เชื่อใช่ไหมครับ ถ้าเชื่อนะเราจะกล้าพูด ตอบตัวเองนะครับท่านเชื่อหรือไม่ครับว่าตัวท่านประสบความสำเร็จได้ ท่านเชื่อนะ ครับกลับไปบ้านเปิดกระจกบานใหญ่เลย แล้วก็นะครับจำหน้าคนนั้นไว้ โอเคไหมฮะใครครับ เมื่อกี้บอก Diamond Grand โอเคไหม เป้าให้ไกลเข้าไว้นะแล้วท่านต้องเชื่ออีกเรื่องนึงนะ ทำ Giffarine เนี่ยต้องเชื่อว่าคนอื่นก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนทุกท่าน หลายคนขาดความเชื่อ3เชื่อนี้ครับ ขาดความเชื่อเรื่องแรกบริษัทท่านจะไม่กล้าพูดกับใครเลยจริงไหม วันนี้ แต่ก่อนอาจจะใช่สำหรับผมมาใหม่ๆแต่ผม ทำทุกอย่างให้ตัวเองเชื่อก่อนถ้าเราไม่เชื่อจะพูดให้คนอื่นเชื่อไม่ได้เลยใช่ไหมครับ มีใครไหมครับไม่เชื่อแต่พูดให้ชาวบ้านเชื่อได้หมดเลย อันนี้โกหกที่สุดในโลกเลยนะครับ ใช่ไหมครับ ถ้าไม่เชื่อว่าตัวเองสำเร็จได้ นะครับพลังมันจะไม่มีจริงไหมถ้าไม่เชื่อว่า downline ลูกทีมที่เราไปชวนเนี่ยวันนี้เขาจะทำอะไรอยู่ก็ตาม คุณเชื่อได้ไหมล่ะวันนี้เขาจะอยู่ในสถานะอะไรก็ตามทำอาชีพอะไรอยู่ก็ตามคุณต้องเชื่อว่าเขาเป็น diamond ได้ ลูกทีมผมบางคนนะพี่หมอหนูถามพี่จริงๆเหอะผมชื่อเล่นชื่อหมอ พี่หมอ หนูถามพี่จริงๆเหอะผมถามพี่จริงๆเหอะพี่เห็นตัวอะไรในหนูเนี่ยพี่เห็นอะไรตัวหนูทำไมพี่ไม่เลิกมาชวนหนูสักทีนึงนะครับ พ่อผมเชื่อไงว่าคุณสำเร็จได้ เหรอพี่หนูยังไม่เชื่อตัวเองเลยนะแต่พี่เชื่อ ผมเชื่อขนาดนั้นนะ ไปหา downline แต่ละคนเนี่ย เชื่อจน downline กลัวนะครับ โอ้สำเร็จก็ได้พี่นะครับอะไรอย่างเงี้ยคุณถ้ามี3เชื่อคุณจะลุยเลย นะตรงนี้เอาเคท่านนะครับมาดูวิธีการนะตรงนี้มาดูวิธีการทำงานกัน นะครับผมเมื่อกี้ผมบอกว่าผมทำมาที่กี่อย่างนะ2ข้อ1ผมสร้างผู้บริโภคยังไงนะครับมาดูกันนะครับ ผมทำทุกอย่างเหมือนห้างเลยนะผมเนี่ย ผมจะทำทุกอย่างให้คนเดินเข้าห้างมากที่สุดครับ ผมจะทำทุกอย่างให้คนที่เดินเข้าห้างของเราเกิดความประทับใจ นะครับเวลาเขาซื้อสินค้าใช่ไหมครับถ้าประทับใจเขาจะซื้อมากที่สุดใช่ไหมครับ ผมทำทุกอย่าง ให้คนที่ใช้ของเรากลับไป ซื้อของเรากลับไปใช้ที่บ้านหมดแล้วกลับมาซื้อซ้ำคุณว่าห้างเขาทำแค่3อย่างนี้ไหมครับ แค่3อย่างเนี่ยผมทำอย่างนี้ครับอ่ะมาดูกันนะท่านแต่ลูกค้าคนแรกเนี่ย ผมคิดว่าที่ต้องดูแลเนี่ยคือใครก่อนครับ นี่ไฟมันสว่างพอเห็นหน้าผมไหม ผมแนะนำนะการที่เราจะมียอดเยอะๆเนี่ยไหนใครอยากมียอด1 ล้านมั่งขอมือหน่อยครับ ยกมือสูงครับล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งทำหน้าตาเหมือนยอดล้านด้วยฮะสมมุติได้แล้ว ขอบคุณมากอยากได้ยอดล้านนะ ให้เริ่มต้นดูแลลูกค้าคนแรกก่อนครับคือแต่คนนี้ครับ ใครครับ ตัวเรา
ในธุรกิจ Giffarine ครับเป็นหนึ่งในธุรกิจไม่กี่ธุรกิจนะครับที่สามารถที่จะส่งต่อความสำเร็จให้กับคนอื่น แล้วคนอื่นสามารถเดินตามความสำเร็จของเรามาได้ สิ่งเหล่านี้ครับเกิดขึ้นแล้วในธุรกิจ Giffarine พักกันสักครู่ครับ